พระศิวะองค์ใหญ่โตสีทองอร่ามสุดอลังการ และเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ยักษ์ที่ทำจากหินแกรนิตทั้งองค์ เทพทั้งสองนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะครับ วันนี้พาแม่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังของสองศาสนาครับ คือศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธนิกายมหายาน
ตรงนี้เหมือนสุวรรณภูมิเลย
ที่สำคัญสถานที่นี้อยู่แค่คูบอน ยี่สิบเจ็ด กรุงเทพนี่เอง
เออตรงนี้ก็สวยดี
ที่นี่มีชื่อว่าวิหารเสด็จพ่อพระศิวะ พระศิวะองค์ใหญ่ที่เห็นนี้มีขนาดหน้าตักกว้างเกือบ สิบ เมตร และสูงถึง สิบหก เมตร เวลาแสงแดดกระทบสวยงามมากจริงๆครับ จากตรงนี้จะมีทางเชื่อมไปยังวิหารหลักที่มีพระแม่อุมา พระพิฆเนศ พระแม่กาลี รวมถึงเทพเจ้าเก้าองค์ ใครที่เป็นสาวกของเทพเจ้าฮินดูห้ามพลาดที่นี่เลยครับ